อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ไปนะครับ
ใช่
ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาส
ครับ
คือตอนนี้นะครับ เราอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ซี จี แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ ถ้าคุณเห็นจากการเปิดคลิปของพวกเราแล้ว ก็น่าจะรู้ว่า พวกเราขาดความคิดคอนเทนต์ขนาดไหนนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากให้พวกเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ซี จี อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เออคือแนะนำไปว่าพวกเราคือ AMO FLIM นะครับโลโก้ขึ้น
จาก เนี่ย
คลิปแรกด้วย แล้วแบบคือพวกเราอะยังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี อยากทำคอนเทนต์ challenge ตัวเองแหละแบบว่าทำ ซี จี แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย คือเราอยากทำคอนเทนต์แบบนั้น แต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำ ซี จี เกี่ยวกับอะไรดี ถ้า
ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ช่วยคิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ โปรดคอมเมนต์เถอะนะครับ แนะนำพวกเราแล้วกัน ถ้างั้นก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจรอคลิปของพวกเราด้วยนะครับ เราจะตั้งใจสุดความสามารถครับ แม้จะเป็นเรื่องเล่นๆที่เราจริงจังก็ตาม งั้นก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย